ครับ SanMinifarm สวัสดีครับ มา ได้พ้อกันหลายมื้อครับ พ้อกันภารกิจหลายช่วงนี้ อ่ะ นี่จัดตาบ่อนปล่อยเลยครับเนาะ ดอนปู่ตาเลย เริ่มต้นเลย ดึงด่าง ดึงด่างกัน เอานะ เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ เอาดิ นี่เป็นหยังเนาะ เซาแล้วก็เซาตั๊ว อยู่คนละหมู่เด้ล่ะ
นั่นแหละ
โอ้ หมู่ 13 บ่ได้เกี่ยวกับหมู่ 6 เด้อ ไป ข้อต่อข้อข้ามแต่น้ำหลาย โอ้ เปียกน้ำสองมื้อ เปียกน้ำสองมื้อยังวะ นี่ครับ พ่อเนียงกับพ่อสมเลี้ยงถ่าทำแม่พันธุ์ครับเนาะ อยู่นี่ดอนปู่ตานำกันนี่แหละครับเนาะ นี่ก็สองน้อยครับเนาะ
พุ่นอยู่เต็มคอหน้าเขายื่นเด้อสัน บางอย่างงามเลย
บ่เอาดอกหมู่นั่น หมาป่าอย่าไปเอามาเลี้ยง
หมูดังๆ เด้าๆ เนี่ย คือตรงมาหมูดังเนี่ย หมาดัง
หมาด่างก็มีอยู่เฮือน หมาป่าอย่าเอามาเลี้ยงเป็นอันขาดเลย ถืกมาแล้ว มันบ่มีเจ้าของอย่าเลี้ยงนะครับ หมานี่ จรจัดนี่บ่จำเป็นอย่าเลี้ยงครับเนาะ เอา มาแล้วครับ มา เอาพอเก่ง ไล่มา เรียนเลย ครับเนาะ ไหนมาครับ เอายังมายังครับ นี่ไทยแท้ครับนะ ไทยกี่ครับเนี่ย ไอ้คนเดียมานำก้นบ่
เฮ้ย ของทางคนเพื่อนอยู่นี่
อันนี้ก็เป็นโดนแล้วครับนี่ หายแล้ว เริ่มหายแล้วครับนะ ลัมปีกัน เป็นคอกตัวเดียวมั้งครับ คอกนี่น่าจะเห็นตัวเดียวครับนะ คอกทำแม่พันธุ์ อ๋อ นี่ครับ ลูกเป็นอยู่ครับนี่ แต่ว่าบ่รุนแรงครับเนาะ งัวปล่อยจะบ่ค่อยมีปัญหาครับ ฮะ
ออกไป สารที่ออกจากนี่
จักหน่อยนี่ละ หมู่ไปวิดละ จ่ายหมู่ไปวิด มันไล่ยาก ไปเรื่อยๆ มันจั่งไล่ง่าย ครับ ไปแต่เจ้าของไล่ง่ายครับ แต่หมู่ไปหลายๆ มันส้นซานส้นซานครับ แม่น ไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ กินไปเล็บไป ฮอดน้ำ ฮอดพุ้นเที่ยง ลงกินน้ำ เออ ครับ ไปแล้วครับ รถเก๋งพ่อเนียงผสมครับเนาะ ย้ายทีมงานจากเลาะหาดไป ก็ไปเลี้ยงทางพุ้นละ ทางโน้นอยู่ผาทางหนองไข่นุ่นพุ้นละครับเนาะ แต่ก็ปีที่แล้ว SanMinifarm ไปเลี้ยงนะครับ แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ก็ได้ทีมงานใหม่สามครับนี่ ส่วน SanMinifarm ก็จะเลี้ยงอยู่นี่เป็นพักครับ ตรงนี้เป็นจุดพักเนาะ พักจักคราว ถ้าให้งัวให้ควายหลายๆ หมดฝูงไปก่อนนะ ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วครับเนาะ ให้ไปวิดก่อน จั่งค่อยๆ ทยอยไป เพิ่นจั่งไล่ง่ายครับ แล้วก็งัวน้อยนำ แต่ว่าอาจจะฮ้อนอยู่ครับเนาะ สิไปแต่เช้าก็ติดภารกิจอยู่ครับช่วงนี้ นะ เอาหุ่นเข้า เข้ากะแลงจั่งซี้ครับ บ่ค่อยว่างครับเนาะ บ้านนอกเฮาบ่ได้เฮ็ดอย่างเดียวครับเนาะ ก็เฮ็ดเกื้อๆ กันไปครับเนาะ อย่างของ SanMinifarm อะ ตัวใดจะเป็น ตัวนี้ก็คือสิเป็นน้อยๆ แต่ว่าปุยฝ้ายบ่มี มีตุ่มน้อยๆ ก็บ่ถือว่าเป็นนะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น คือสิเป็นอะ บ่มีหญ้าครับ บ่มีหญ้า บ่มีหญ้าครับ บ่มีหญ้า มาหยังครับ บ่มีหญ้าให้กินหรอกครับ บ่ได้หลกครับ อันนี้เป็นคำแพง มันมีหญ้าคำแพง มา อันนี้คำแพงก็เป็นอยู่ข้อครับ เซาแล้ว แล้วก็พี่ทวีทรัพย์ครับเนาะ แล้วก็พี่ใหญ่เพิ่นน้ำตาลครับ นี่คอกเดียวกัน แม่เดียวกันครับ เป็นแม่อึ่งเผาครับเนาะ อึ่งเผานี่ พี่เพิ่นน่ะเป็นที่ปล่อยไปแล้วเนาะ แม่สีทองปล่อยไปแล้วกับลูก มีโชค สีทองก็มีโชคไปแล้ว กะนี่ครับ พี่ลูกอึ่งเผานะครับนะ นี่น้ำตาล น้ำตาลก็มา ทวีทรัพย์ คำแพง นี่นะ นี่แม่เพิ่นครับเนาะ อาจจะขยับเร็วนี่แม่เพิ่นอึ่งเผา อาจจะมีน้องอยู่ครับเนาะ บ่เห็นเพิ่นเป็นสัด แสดงว่าอาจจะ 3-4 เดือนมั้งเนาะ มันเป็นงัวปล่อยครับเนาะ เดายากครับ ช่วงจังหวะปล่อยนี่ เพิ่นอาจจะผสมปลามาได้ นี่ก็จะเป็นหนักมีตัวเดียวครับเนาะ นี่ครับ อยู่หูเห็นตุ่มๆ ครับ อยู่หู นี่ครับ บ่มีหยังให้กินหรอก นี่ครับ นี่ครับ อยู่ขานี่ก็เริ่มยุบแล้วครับนี่ ถ้าเห็นนะครับเนาะ นี่ตรงขานี่ เริ่มยุบ ตุ่มยุบแล้วครับ นี่ครับ อยู่คอนะครับ ตุ่มใหม่ นี่ท่านยุบนะ ก็ให้ยาทีซีไมซินนี่ก็โดนหมู่สะกิดมา นี่เอื้อยเพิ่นครับ บุญโฮม บุญโฮมครับ นี่ครับ คูณบ้านนะ พอมันตั้งให้คูณบ้านครับ นะครับ นี่ก็เจ้ยพี่รักเพิ่นครับ พี่รักของบุญโฮมครับเนาะ ลูกแม่นวลนะครับ ผมพ้อกันส่ำนี้ซะก่อนครับ ทักทายนิดๆ หน่อยๆ ครับเนาะ บ่ได้พ้อกันโดนครับวันนี้ เอาสั้นๆ จักหน่อยครับเนาะ ให้เพิ่นจะไล่เพิ่นไปแล้ว เก็บรายละเอียดแล้ว จะไล่เพิ่นไปนะครับ ไปเอารถก่อนเนาะ พ้อกันส่ำนี้ครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ยังไงก็ดูแลรักษากันครับเนาะ งัวเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนครับ ผู้ใดมีงัวก็ขอให้หายจากโรคกัน คนคือกันครับเนาะ หายจากโรคปลอดภัยกันทุกท่านทุกคน ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยเบอร์ใหญ่ครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ